วัวโกเบหากหลายคนได้ยินคงนึกถึงเนื้อวัวเนื้อวากิวแสนอร่อย แต่ชื่อนี้เป็นฉายาของสโมสรฟุตบอลแห่งเมืองโกเบ ที่ว่ากันว่าเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเจลีกเลยล่ะค่ะ และสโมสรนั้นก็คือวิสเซล โกเบ วิสเซล โกเบก่อตั้งขึ้นในปี 1966 เป็นสโมสรฟุตบอลกึ่งอาชีพโดยใช้ชื่อคาวาซากิสตีลซ็อกเกอร์คลับลงเล่นครั้งแรกในลีกสมัครเล่นของญี่ปุ่นระดับดิวิชั่น 2 ปี 1986 จนถึงปี 1992 ต่อมาในปี 1995 เมืองโกเบได้จับมือกับบริษัทคาวาซากิสตีลได้ทำการเปลี่ยนชื่อสโมสรมาเป็นวิสเซล โกเบ โดยนำคำว่าวิสเซลมาจากการผสมคำสองคำคือ Victory แปลว่าชัยชนะ และ Vessel หมายถึงเรือเดินสมุทรเพื่อสื่อถึงเมืองโกเบซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญของญี่ปุ่น โดยหัวใจสำคัญของชื่อนี้คือการแล่นเรือเพื่อชัยชนะแก่ชาวเมืองโกเบนั่นเอง โดยใช้ชื่อนี้ลงแข่งขันในศึกเจแปนฟุตบอลลีกซึ่งปัจจุบันคือเจลีกดิวิชั่น 2 และยังทำผลงานจบอันดับ 2 ในปี 1996 ทำให้ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครั้งแรกในปี 1997 ค่ะ วิสเซล โกเบ มีสนามโนเวอร์สเตเดียมโกเบเป็นสนามเหย้า เดิมมีชื่อว่าสนามโกเบวิงสเตเดียม โดยมีที่ตั้งอยู่ในบริเวณสวนมิซากิ เขตเฮียวโงะเมืองโกเบ สามารถจุแฟนบอลได้ถึง 30,132 ที่นั่ง ซึ่งสนามแห่งนี้เคยใช้เป็นสนามแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2002 ที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกับเกาหลีใต้ หากคุณผู้ชมต้องการเดินทางไปเชียร์ขุนพลทัพโกเบถึงขอบสนาม สามารถเดินทางด้วยการนั่งรถไฟใต้ดินโกเบมิวนิสิเปิลสายชิกะเทสึไคงัง มาลงที่สถานีมิซากิโคเอ็น แล้วเดินเท้าต่อประมาณ 5 นาทีก็ถึงสนามค่ะ วิสเซล โกเบ ถือเป็นทีมที่มีการลงทุนอย่างมากที่สุดทีมหนึ่งในเจลีกค่ะ ทั้งการซื้อนักเตะระดับโลกหลายคน อาทิ ลูคัส โพดอลสกี้ กองหน้าชื่อดังทีมชาติเยอรมัน ดาบิด บีญ่า ยอดกองหน้าเจ้าของสถิติผู้ทำประตูสูงสุดทีมชาติสเปน ปิดท้ายด้วยอันเดรียส อิเนียสตา สุดยอดกองกลางทีมชาติสเปน ซึ่งผลจากการลงทุนนี้ทำให้เป็นสโมสรที่ทำกำไรมากที่สุดทะลุ 10,000 ล้านเยนเป็นทีมแรก และทีมเดียวในเกาะญี่ปุ่นณเวลานี้ แต่ผลงานในสนามกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ เป็นได้เพียงแค่ทีมกลางตารางเท่านั้น หากเทียบกับการลงทุนไปอย่างมหาศาล แต่ในแง่ความสำเร็จกับการคว้าแชมป์ถือว่าล้มเหลวพอสมควร เพราะทำได้แค่คว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพและเอ็มเพอเรอร์คัพเท่านั้นค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นเจลีกฤดูกาลนี้วิสเซล โกเบภายใต้การคุมทีมของอัตซูฮิโร่ มิอุระ กลับทำผลงานได้อย่างดี โดยทำคะแนนอยู่ในโซนหัวตาราง คงต้องลุ้นกันว่าฤดูกาลนี้วิสเซล โกเบจะสามารถคว้าแชมป์เจลีกมาครองเป็นสมัยแรกของสโมสรได้หรือไม่ KARSAMKHA ฝากแฟนบอลชาวไทยเอาใจช่วยทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเจลีกอย่างวิสเซล โกเบกันด้วยนะคะ ดูแล้วถ้าชอบใจและอยากให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ KARSAMKHA จะนำเสนอเรื่องราวนักเตะและสโมสรเจลีกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire